สวัสดีครับบอยโปรโมชั่นนะครับวันนี้นะครับบอยพามาชมกับรถ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งของเรานะครับกับรุ่นยอดนิยมนะครับกับ Ford Everest Sport นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับมากับระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่เหมือนรุ่นท็อปกันเลยนะครับวันนี้นะครับจัดชุดแต่งมาเฟียกันเลยนะครับตกแต่งอะไรไปบ้างเดี๋ยวก่อนไปชมรถกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมนะครับด้านหน้านะครับเราทำการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับเป็นกระจังหน้ามาเฟียนะครับเป็นลายเชอร์กีนะครับแนวตั้งแบบนี้เลยนะครับผมมีไฟ แอล อี ดี สามดวงนะครับผมที่เป็นสีเหลืองนะครับฝากระโปรงติดตั้งอักษรอะคริลิกจากโรงงานมาแล้วนะครับเป็นคำว่าเอเวอเรสต์เลยนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวฝากระโปรงเลยนะครับตัวกระจังหน้าเขาเองนะครับก็จะมีลูกเล่นในส่วนของไฟ แอล อี ดี สี่เหลี่ยมนะครับทั้งสองข้างนะครับผมไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ C-Cam แอล อี ดี นะครับมีไฟ แอล อี ดี วิ่งกลางวันมาให้ด้วยนะครับมีระบบเปิดปิดออโต้นะครับแล้วก็เปิดไฟสูงอัตโนมัติให้กับรถคันนี้ด้วยนะครับกันชนด้านล่างนะครับติดตั้งในส่วนของตัวชุดแต่งวิกเตอร์นะครับเล่นเฉดสีเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับมีโลโก้วิกเตอร์ด้านล่างแบบนี้นะครับวอลเซนเซอร์ในส่วนของตัวรถให้เรียบร้อยนะครับฟังก์ชันการใช้งานของตัวรถใช้ได้เหมือนเดิมเลยนะครับมาดูในการตกแต่งด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างก็จะมีคิ้วล้อของตัววิกเตอร์นะครับที่เป็นขนาดเท่าเดิมของตัวรถนะครับผมให้มารับกับชุดแต่งของตัววิกเตอร์เลยนะครับจะตัดเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับล้อแม็กนะครับเราเปลี่ยนใหม่เป็นของ A Vampire ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับจับคู่กับยาง Toyo Open Country นะครับเป็นตัวยาง เอ ที สาม นะครับ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับผมยางตรงนี้ก็จะให้ความนุ่มเงียบนะครับผมสามารถขับขี่ในความเร็วสูงได้อย่างดีเลยนะครับผมด้านข้างนะครับก็จะเป็นตัว Euro Five แล้วนะครับก็จะไม่มีอักษรด้านข้างแบบนี้นะครับจะตกแต่งเป็นสีดำแล้วตัดตามเงานะครับผมกระจกมองข้างขนาดใหญ่นะครับพร้อมไฟเลี้ยวมีระบบ blind spot นะครับผมมีไฟส่องพื้นมาให้ด้วยนะครับผมและรถคันนี้เป็นกุญแจแบบ smart keyless นะครับเพียงแค่กุญแจอยู่ที่ตัวนะครับห่างรถหนึ่งเมตร สามารถล้วงเปิดรถได้เลยนะครับผมคันนี้ก็ตกแต่งในแนวสปอร์ตนะครับจะ wrap ดำครึ่งคันแบบนี้เลยนะครับผมอ่านะครับก็จะให้ความสวยงามตัดสีขาวดำได้อย่างลงตัวนะครับด้านท้ายเองนะครับก็จะมีในส่วนของไฟ แอล อี ดี Signature ของเขานะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลยสวยงามนะครับผมฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะตกแต่งในส่วนของตัวชุดวิกเตอร์นะครับเป็นปลายท่อเลขแปดนะครับแล้วเราเก็บงานในส่วนของสีโครเมียมให้เป็นสีดำนะครับให้กับลูกค้านะครับเพิ่มความสวยงามแล้วก็ดุดันให้กับรถคันนี้นะครับผมคันนี้เป็นเครื่อง Euro Five แล้วนะครับด้านหลังก็จะมีอ่าตัวเติม AdBlue มาให้กับรถคันนี้แล้วนะครับผมก็เป็นฟังก์ชันของตัวรถเครื่องยนต์ใหม่สำหรับตัว Everest Sport คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจ Everest Sport นะครับไม่ว่าจะเป็น Everest รุ่นใดก็ได้นะครับอยากแต่งแบบนี้เลยนะครับสามารถติดต่อมาหาบอยที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บอยด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ